สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า
พี่พี่แฟนเพจทุกท่านพบกับเราอีกแล้วนะครับสองคนกับผมช่างสุดและคุณตั้มนะครับ
ครับผม
วันนี้เรามีอะไรมาโชว์กันก็คือ
อ่าฮะ
หลังจากที่เราเคยรีวิวไปคันหนึ่งนะครับ ก็คือพามาดู
ใช่
ซึ่งลูกค้าก็ให้การตอบรับที่ดีมากนะครับ ซึ่งคันนี้ก็มา damp อีกคันหนึ่งแล้วนะครับอ่า
ระบบก็ยังเหมือนคันนั้นเลย
ระบบเหมือนกันทุกอย่าง
คือเครื่องลงเครื่องเสียงฟอนต์เฟิร์นอ่าครับ
ใช่ครับผม คือสำหรับรถโตโยต้ารุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่า รับรองได้ว่าเรามีความชำนาญในการที่รื้อและประกอบอย่างมากนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยประกอบไปก็ลูกค้า happy นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ใช่ครับ เสียงดีเสียงดี
อ่าและการ damp ประตูไปดูครับ
ครับ
เราเราเน้นเครื่องเสียงด้วยนะครับ อย่างที่บอกว่า ด้านในเราก็ damp ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นให้ความแข็งแรงนะครับ โครงสร้างของตัว body ตรงนี้จะเป็นตู้ลำโพงได้อย่างดีนะครับ
ใช่ครับ ก็ของโรงงานมาเป็นแบบนั้น
อ่าถ้าของโรงงานมันมันจะเป็นมันจะเป็นกระดาษธรรมดา
อ่าฮะ
ซึ่งพวกนี้เวลาลำโพงทำงานปุ๊บก็จะกลายเป็นปุบปับปุบปับมันก็ไม่ work นะครับ
อ่า
นี่เราพอเราซีลไปปุ๊บด้วยความเป็นฟอยล์แล้วพอมีการรีดเข้าไปที่ตัวถังรถเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความแข็งแรงนะครับ ทั้งภายนอกและชั้นที่เป็นฐาน ก็ทำให้ลดแรงสั่นสะเทือนหรือ vibration ของแผงประตูได้อย่างดีนะครับแม้แต่หลังคานะครับนี่หลังคาข้างในนะครับ
ก็คือเพราะ
เราก็ damp แล้วก็รีดกันอย่างดี
ตกไม่ไม่ปองแปงแล้ว
อ่าเรื่องฝนตกไม่ต้องห่วงนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนก็ใครที่รู้สึกว่ารถตัวเองมันสังกะสีก็เข้ามา damp กันได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
แน่นปักช่างตุ่นการันตี แข็งแรงแน่นอนครับ โอเค ก็คันนี้จัดเต็มอีกเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวจบแล้วค่อยมาดูยังไงดิ
อ่าเดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงกันนะครับ ว่าการ damp เนี่ยทำให้เครื่องเสียงดีขนาดไหนนะครับโอเคสำหรับวันนี้
ใช่ครับ
ขั้นตอนนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้ช่างเขา run งานก่อน เดี๋ยวไปดูต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Toyota Fortuner นะครับ กับคันที่เราไลฟ์สดไปเมื่อคราวก่อนนะครับ ที่เราไลฟ์แบบยิงยาว คันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของระบบงาน damp นะครับ คือ damp ทั้งคันนะครับผมล็อกรถก่อนนะครับ คือมี damp ทั้งคันนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบเสียงนะครับลำโพงคู่หน้าคู่หลังเป็นของ Focal Amp เป็น Mercury สองตัวนะครับ แล้วก็ตู้ซับสำเร็จของ Focal นี่เองครับ คือยกมาวางได้เลยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ Head Unit จาก Pioneer นะครับ คันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพามาฟังในส่วนของระบบเสียงกันก่อนนะครับ เนี่ยฮะ
I cannot close the door behind me. There's a place where there is no time, and there is no one but you. And when everything fits together, I will find you there.
Among the revelry, I will find you there. I will bring you home to me.
อันนี้ตอบโจทย์นะครับในส่วนของคนที่ต้องการฟังเพราะๆหรือว่าฟังแบบมันๆภายในรถนะครับ ตัวนี้ถือว่าเปิดนอกรถเนี่ยก็ตอบโจทย์อยู่นะครับ ผมลอง test การเปิดฟังนอกรถก็ถือว่าเสียงเบสนะครับลองเสียงกลางแหลมเนี่ยก็ให้รายละเอียดได้ดีนะครับ แม้ว่าเราเปิดประตูฟังนะครับบางทีอารมณ์อยากจะเปิดฟังเพลงมันๆนอกรถเนี่ยก็ถือว่าเซตนี้ก็ตอบโจทย์ของลูกค้านะครับผม ในส่วนของ Head Unit นะครับ Pioneer ก็ถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาแล้วนะครับ ที่เปิดตัวมาภายในปีนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับลูกเล่นนะครับที่เป็นลูกเล่นประจำของทาง Pioneer แล้วนะครับก็คือในส่วนของแอป Radio นะครับ ถ้าเป็น Android Auto ก็เป็นมือถือจำพวก Android นะครับ พวก Samsung หรืออะไรพวกนี้นะครับ รวมถึงถ้าเป็น iOS นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแอปของ iOS ต่างหากนะครับ การใช้งานก็ไม่ยากนะครับ กดเข้าไปเห็นไหมฮะ อันนี้ผมเชื่อมต่อกับมือถือที่เป็น iPhone นะครับ ก็คือเสียบสายชาร์จเข้าทาง ยู เอส บี นะครับ เนี่ยฮะ แล้วเราก็มันจะขึ้น auto แบบนี้นะครับ เราก็เลือกไปที่แอป Radio นะครับ มันก็จะมีการใช้งานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแผนที่นำทางนะครับ เราก็สามารถ touch screen ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าในมือถือเราก็ต้องติดตั้งในส่วนของแอปนะครับ ที่เราต้องการใช้งานแผนที่ต่างๆเข้าไปนะครับ รวมถึงระบบสตรีมมิ่งต่างๆนะครับ วิดีโอต่างๆที่อยู่ในมือถือก็เอามาขึ้นเล่นได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดเจาะลึกเนี่ยก็จะมีการสอนการใช้งานกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถือว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เรื่องการใช้งานนะครับ มีมาให้ครบนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ไม่ยากนะครับ อ่า นะครับ อ่า นี่ครับ Apple CarPlay นะครับ จะกลับไปใช้งานในส่วนของ Apple CarPlay ก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆมันก็ใช้งานได้ทั้ง Apple CarPlay นะครับ แอป Radio นะครับ รวมถึงแอปต่างๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นการฟังเพลงนะครับ ในมือถือเรา <coughs> เนี่ยครับ อันนี้เลยนะฮะ ถือว่าใช้งานไม่ยากนะครับ สำหรับคนที่ชอบการใช้งานประเภทมือถืออยู่แล้ว เอามาเสียบแล้วก็ใช้งานกับจอของ Pioneer ได้เลยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ที่อยากติดตั้งระบบแบบนี้ในรถ Toyota Fortuner นะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ต้องที่ Mirage Audio นะครับ สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ที่เดียวนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ สอง ครับ สาม แปด สาม สี่ ห้า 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 นะครับ สำหรับวันนี้ผมคุณตั้มลาแล้วครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ